สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ช่วง News Update ข่าวสารยานยนต์วันนี้ Ford Bronco ไม่สามารถส่งมอบรถได้ เนื่องจากปัญหาขาดแคลนชิปครับ ข่าวจากสหรัฐอเมริการะบุว่า Ford Bronco จำนวนมหาศาลครับ ไม่สามารถถูกส่งมอบให้ลูกค้าได้ และถูกนำมาจอดในลานจอดรถของโรงงานประกอบรถยนต์ Ford ที่มิชิแกน เนื่องจากวิกฤตการณ์ชิปขาดแคลนที่เกิดขึ้นทั่วโลก บรรดาแฟนของ Ford Bronco เคยเรียกบริเวณนี้ว่า Dirt Mountain แต่ด้วยสภาพอากาศที่เย็นกว่าจุดเยือกแข็ง จึงไม่สามารถมองเห็นเนินดินมหึมานี้ได้ และมีแต่หิมะปกคลุมไปทั่วบริเวณ จึงได้ชื่อใหม่ว่า Ice Mountain ไม่ว่าจะเรียกยังไงก็ตามนะครับ ในขณะนี้มีรถ Ford Bronco จำนวนมากจอดอยู่ และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องดังกล่าวสร้างความผิดหวังให้กับแฟนของ Ford Bronco ไม่น้อยครับ จนประธานผู้จำหน่าย Ford ซึ่งเป็นเจ้าของตัวแทนจำหน่าย Sun Sun Ford ในกิลเบิร์ต อาริโซนา ได้ออกมาชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวมีสาเหตุจากวิกฤตการณ์ขาดแคลนชิปอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจาก Ford ที่จะให้ความกระจ่างในเรื่องดังกล่าว ในขณะที่อุตสาหกรรมยานยนต์ยังเผชิญกับปัญหานี้ รถที่จอดรอเซมิคอนดักเตอร์ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และอาจทำให้ราคารถเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันครับ เรื่องนี้คงไม่มีใครให้คำตอบได้ดีไปมากกว่า Ford นะครับ และรายการของเราก็จะติดตามความคืบหน้า เพื่อนำมาเสนอให้ชมกันในโอกาสต่อๆไปครับ มาต่อกันที่ข่าวที่สองนะครับ กรมการขนส่งทางบก ชวนคนไทยหันมาใช้รถพลังงานไฟฟ้า สิริรัตน์วีรวิสาร รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก เปิดเผยว่าการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของเชื้อเพลิงจากเครื่องยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองใหญ่ที่มีปริมาณการใช้รถยนต์อย่างหนาแน่น การเลือกใช้รถยนต์พลังงานทางเลือกที่ไม่ปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม จึงเป็นทางออกที่จะช่วยลดมลพิษทางอากาศได้อย่างยั่งยืน ดังนั้น กรมการขนส่งทางบก จึงมีนโยบายสนับสนุนการใช้รถที่ใช้พลังงานทางเลือก โดยเฉพาะยานยนต์ไฟฟ้า โดยการจัดเก็บอัตราภาษีรถยนต์ประจำปี ในอัตราที่ต่ำกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง พร้อมทั้งกำหนดคุณสมบัติของกำลังมอเตอร์ไฟฟ้า ความเร็วขั้นต่ำ รวมถึงส่วนควบ และเครื่องอุปกรณ์ของรถที่จะจดทะเบียน ซึ่งจะต้องมีความมั่นคงแข็งแรง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าสามารถใช้งานบนท้องถนน ร่วมกับรถประเภทอื่นได้อย่างปลอดภัย รถยนต์รับจ้างระหว่างจังหวัด รถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน เจ็ด คน รถยนต์บริหารธุรกิจ รถยนต์บริการทัศนาจร รถยนต์บริการให้เช่า รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คน รถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกิน เจ็ด คน รถบรรทุกส่วนบุคคล และรถยนต์สี่ล้อเล็กรับจ้าง ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ต้องมีกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าไม่น้อยกว่า สิบห้า กิโลวัตต์ และต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดไม่น้อยกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน เจ็ด คนแบบพิเศษ ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ต้องมีกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ โดยจะต้องติดเครื่องหมาย E หรือมีการกำหนดรหัส หรือรุ่นของผู้ผลิต ที่แสดงถึงการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนรถ ไว้บริเวณท้ายรถอย่างถาวร และสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน สำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คน รถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกิน เจ็ด คน รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคล และรถยนต์สี่ล้อเล็กรับจ้าง ที่มีกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้า หรือความเร็วสูงสุด ไม่เป็นไปตามที่กล่าวมาข้างต้น ต้องมีกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าไม่น้อยกว่า สี่ กิโลวัตต์ และต้องวิ่งได้ความเร็วสูงสุดไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจะต้องติดเครื่องหมาย S ไว้บริเวณท้ายรถอย่างถาวร และสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน ทั้งนี้มอเตอร์ไฟฟ้าของรถทุกประเภทข้างต้น จะต้องขับเคลื่อนรถรวมน้ำหนักบรรทุก ด้วยความเร็วสูงสุดตามที่กำหนดได้ต่อเนื่อง ไม่น้อยกว่า สามสิบ นาทีครับ รถยนต์ไฟฟ้าเมื่อจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกแล้ว จะเสียภาษีรถยนต์ประจำปี ในอัตราภาษีต่ำกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง โดยหากเป็นรถยนต์นั่งที่ใช้พลังงานไฟฟ้า จะจัดเก็บภาษีตามน้ำหนักของรถ ส่วนรถตู้ รถบรรทุกส่วนบุคคล รถจักรยานยนต์ที่ใช้พลังไฟฟ้า จัดเก็บภาษีในอัตรากึ่งหนึ่ง เช่น รถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เสียภาษีรถประจำปีคันละ หนึ่งร้อย บาท แต่รถจักรยานยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า จะเสียภาษีประจำปีในอัตราคันละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น ถึงแม้ว่ารถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าจะเป็นนวัตกรรมใหม่ ที่หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคย แต่ถือเป็นนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ ประชาชนที่สนใจนะครับ สามารถตรวจสอบรายละเอียดของรถยนต์ไฟฟ้า ที่สามารถนำมาจดทะเบียน และอัตราภาษีรถประเภทต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบก ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช กลับมาชม News Update กันใหม่นะครับ ในรายการ Carnatomy ทุกวันศุกร์หนึ่งทุ่มตรง ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Autoinfo Online ครับ สวัสดีครับ